Work ดีมากเลย แป๊บเดียวแห้งสนิท พร้อมใช้งานได้เลย เป่ามานี้ไม่มีลมร้อนออกมานะ เป็นลมปกตินี่แหละ เที่ยวกับคนรู้ใจไปกับคนรู้จริง Exotic Holiday สวัสดีครับ วันนี้มีของมาใช้งานเอง ตั้งใจจะหาไว้ใช้นานแล้ว Vacuum Cleaner ทั้งดูดทั้งเป่า โมเดล YMG 810 4 in 1 Vacuum Cleaner Power 120 วัตต์ Material วัสดุเป็น ABS ชาร์จไฟ DC 5 โวลต์ Output เป็น DC 12 โวลต์อ๋อ มอเตอร์เขาใช้ 12 โวลต์นะ น้ำหนัก 555 กรัม อุ้ยหนักเหมือนกันเนาะ ตอนซื้อไม่ได้ดูน้ำหนัก <laughs> ดูแต่อะไรก็ไม่รู้ Wireless ไม่ต้องใช้สาย Strong Suction พลังดูดรุนแรง Long Battery Life High Power ฝั่งนี้เป็น Air Duster มีตัวหัวเป่า มีแปรงปัด มีอะไรมาให้ อันนี้หัวดูดเป็น Vacuum Cleaner ก็คือใส่ท่อดูดเข้าไปแล้วก็มีกล่องเก็บฝุ่นตรงนี้ มีแปรงตรงนี้ มีอะไรให้มาบ้าง ตัวนี้ราคาประมาณ 600นะ งานดูได้มาตรฐานดีนะ พอร์ตชาร์จเป็น Type C ครับ Input 5 โวลต์ ชาร์จ 2 แอมป์นะ ชาร์จเร็วนะ battery ภายในเป็นลิเธียม 2,000 มิลลิแอมป์คูณ 3 นะ 3 ก้อน แสดงว่าเขาเอามาต่ออนุกรมกัน เทมาดูหมดเลยแล้วกัน แพ็กเกจเขาหยิบของยากพอสมควรนะ แล้วก็เสียงดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บใช้ยังไง อ๋อ อย่างนี้ฮะ ก็ใช้เสียบเข้าไปเฉยๆแบบนี้เลย อันนี้คือในลักษณะของการใช้เป็น ตัวดูดฝุ่น มี 2 step อันนี้แรงกว่า มี 2 step นะฮะ กดไปทีแรกเนี่ยจะเป็น low ดูสังเกตดูใบตัวนี้นะครับ กดอีกทีนึงก็จะแรงขึ้น หัวสำหรับดูดฝุ่นเนี่ยจะมีมาให้หัวเดียวนะหัวนี้หัวเดียว แต่ว่าถ้าเผื่ออยากจะใช้แปรงด้วยก็เสริมด้วยตัวนี้เข้าไป ลองกับแผ่นรองโต๊ะรองถาดซ่อมเนี่ยนะฮะ จะมีฝุ่นอยู่เยอะพอสมควรเลย เดี๋ยวลองดูขึ้นไหม โอ้แรงเนาะ แรงใช้ได้เลย เข้ามาติดอยู่ในนี้เต็มเลย มีทั้งเศษตะกั่วบัดกรีก็เข้านะ เศษตะกั่วบัดกรีที่เป็นเม็ดเม็ด spatter ร่วงอยู่ นี่หล่นมาอยู่ตรงนี้เต็มเลยนะ เดี๋ยวดูอีกที อันนี้เอาเบอร์ low นะฮะ เบอร์ ทีนี้มันจะมีส่วนที่มันติดอยู่ตามร่องในรูๆของผ้าเนี่ย พวกนี้คงต้องใช้แปรงเข้ามาช่วยนิดนึง เดี๋ยวลองดูใช้แปรงด้วย ใช้ร่วมกับแปรงก็ดีขึ้นนะฮะ ผ้าแบบสะอาดขึ้นอย่างชัดเจนเลย อันนี้เปิดเป็นไฮหน่อยแล้วกัน ทุกอย่างเข้ามารวมศูนย์อยู่ในนี้หมดเลย อยู่ในถ้วยนี้หมดเลย ชิ้นส่วนเล็กๆที่เป็นแผ่นโลหะก็ยังมีนะเนี่ยเสียงก็แก๊กๆเนี่ยเป็นชิ้นส่วนที่เป็นโลหะ หลอดไฟที่ขาดแล้วนะไอแผ่นโฟมนี่เป็นแผ่นกันฝุ่นย้อนกลับนะถอดไส้กรองดึงมาเฉยๆอย่างนี้เลยแล้วก็เอาไป ใส่ถังขยะใส่อะไรก็แล้วแต่เรานะฮะอันนี้ผมจะใช้แปรงนี่ก็ให้มานี่แหละ มันเป็นตัวปัดออก ดูดได้ดีฮะในฟังก์ชันของการดูดฝุ่นนี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยแรงโอเคอยู่งานเล็กๆงานพวกซอกเบาะรถยนต์หรือตามร่องขอบหน้าต่างน่าจะเหมาะมากแหละเพราะว่า หัวเขาทรงเล็กๆแบนๆแบบนี้เดี๋ยวเอาพอเป็นสังเขปก่อนนะตรงนี้เรื่องของการ ดูดฝุ่นก็ ผ่านไปด้วยดีนี่ก็เรื่องของการเป่าบ้างแหละต้องเอาตัวนี้ใส่เข้าไปก่อนอะแดปเตอร์ แล้วก็ถึงจะใส่ตัวนี้อีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นฟังก์ชันการเป่า เป่านี่ก็กระจุยกระจายเลยหลักๆที่จะมาใช้เนี่ยคือตัวเป่ามีฝุ่นอยู่ตามเนี่ยในซอกแบบพวกนี้ ก็จะต้อง เป่าออกมา อันนี้นะครับที่เปียกๆอยู่แบบนี้ จะเห็นว่ามีน้ำมีอะไรอยู่เต็มเลยเราก็ต้องเป่า work ดีมากเลยแป๊บเดียวแห้งสนิท พร้อมใช้งานได้เลยใส่คืนกล้องเข้าไปได้เลย เป่ามานี้ไม่มีลมร้อนออกมานะเป็นลมอากาศอุณหภูมิห้องปกตินี่แหละไม่ได้เป่าเป็นไอ air dryer อะไรพวกนี้ไม่ได้เป็นไดร์เป่าผมอะเนาะเนี่ยฝุ่นตามคีย์บอร์ดพวกนี้ฮะคีย์บอร์ดที่มัน มีฝุ่นเยอะๆเนี่ยก็ใช้เป่าออกมาก่อน คีย์บอร์ดตัวนี้มันอยู่ตรงใต้โต๊ะซ่อมกล้องมันจะมีพวกฝุ่นลงไปเยอะมาก เป่าจะฟุ้งออกมาเลยแต่ว่าต้องใส่แมสนะฮะถ้าเผื่อเป็นงานที่ ฝุ่นเยอะๆไม่งั้นจะฟุ้งอ่ะมันจะเข้าจมูกเข้าปากเข้าหูเข้าตาเราเวลาเราล้างรถล้างมอเตอร์ไซค์ล้างรถยนต์เสร็จแล้วพวกซอกเล็กๆถ้าเราอาจจะมี blower ตัวใหญ่อยู่มันเข้าไม่ถึงเข้าลำบากมีสายด้วยมีอะไรด้วยยิ่งเกะกะเข้าไปใหญ่เลยนะแล้วตัวก็ใหญ่ก็ใช้ แบบนี้มันก็จะช่วยได้ตามงานซอกหลืบเล็กๆได้ดีกว่านะมือจับประตูรถอะไรพวกนี้หรือว่าฝาถังน้ำมันที่ต้องใช้ ตัวเล็กๆก็ใช้ตัวนี้เป่า แรงพอนะมี2 speed ให้เลือกฟังก์ชันที่คิดว่าจะไม่ค่อยได้ใช้คือฟังก์ชันดูดเนี่ยคิดว่ามันจะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่เอามาใช้เน้นเป่าเป็นหลัก แต่กลายเป็นว่าไอ้ตัวดูดเนี่ยดีเกินคาดฮะดีเกินกว่าที่คิดเอาไว้เยอะพอสมควรเลยดูดได้ผลดีมากแต่เป่าก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีก็คือได้ผลตามเป้าหมายนะฮะ เพียงแต่ว่าไอ้หัวดูดเนี่ยเขามีมาให้ แค่นี้เองไม่ได้มีอย่างอื่นมาแล้ว ชุดนี้ชุดเดียวใช่ฮะดูจากกล่องเขาก็มีแค่นี้ ตัวดูดนี่มีมาให้ชุดนี้ชุดเดียว นอกนั้นเป็นอุปกรณ์สำหรับที่ใช้ในการเป่าหมดเลย เป่านี่จะมี 3 ตัวมีเป็นแปรงก็มีนะ แปรงนี่เสียบเข้าไปอย่างนี้ได้เลย นะ ตัว snood นี่เป่าแคบๆเนี่ยก็จะ ติดเข้าไปอย่างนี้ได้เลย ตัวนี้ยิ่งแคบเข้าไปใหญ่เลย แคบกว่านะ แคบสุดคือตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นเบอร์รองลงมา อุ้ย ที่ไม่ชอบคือสวิตช์มันลั่นง่ายไปนะ แตะไปโดนอะไรนิดนึงก็ลั่นแล้ว ตรงนี้ไม่ชอบตรงสวิตช์นี่นะ แล้วก็น่าจะมีจุดที่ใส่ hand strap หรือสายคล้องมืออะไรให้สักนิด คือไปใช้งานนอกสถานที่นะ ตามขอบหน้าต่างตามอะไรพวกนี้บางทีมันหลุดมือก็อันตรายเหมือนกันถ้าอยู่อาคารสูงๆนะครับ หล่นลงไปเดือดร้อนชาวบ้านเขาเหมือนกัน เสียบชาร์จเนี่ยเขาใช้ USB Type C กระแสชาร์จเดี๋ยวผมดูก่อน อ๋อกระแสชาร์จตอนนี้ 1.4 แอมป์ พูดเคยเล่นเขาให้ไว้ max สูงสุดถึง 2 แอมป์ แต่ว่าแบตน่าจะยังอยู่ในนี้พอสมควร มันเลยชาร์จแค่ 1.4 แอมป์ มิเตอร์ผมไม่ได้เอาเข้ามาในซีนให้ดูมิเตอร์ข้างนอก <laughs> เลยจะโงกไปอ่านให้ เขาเป็น OEM นะฮะ ถ้าเป็นยี่ห้อที่เขาตัวที่เขาติดแบรนด์จะเป็นยี่ห้อ cenzimo อะไรสักอย่าง โรงงานเดียวกันกล่องเดียวกันแล้วแต่ใครจะไปติดยี่ห้ออะไรนะฮะ เครื่องดูดฝุ่นมินิไร้สาย ดูดฝุ่นได้เป่าฝุ่นได้ในนี้ก็ไม่ได้บอกไว้นะว่ามี2 speed นะ แต่ใช้ กดดูก็รู้แล้วอันเนี้ย1แรงครับเป่าระเนระนาดเป่ากระจุยกระจายเลยเนี่ย <laughs> เป่าแรงเป่าแรง step ที่2 step ที่2ยิ่งแรงกว่าเข้าไปอีก แต่พอกด ปั๊บเนี่ยเขาจะไม่ได้แรงสุดตั้งแต่แรกให้เราเลยนะเขาจะทำงานคล้ายๆแบบมี step ในการสตาร์ทขึ้นมา นิดนึงก่อนแล้วประมาณสัก 5 วินาทีอะไรประมาณนี้เขาถึงจะแรงขึ้นมา max แรงขึ้นมาเต็มที่ของเขานะเขาให้สาย USB Type C มาด้วยเส้นบางๆไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่หรอก อันนี้ไม่ค่อยดีอ่ะเดี๋ยวลองดูอีกทีนะเป่าให้ดูอีกทีอันนี้ กด แรงน้อยเดี๋ยวสักพักก็จะแรงมากขึ้นมาเนี่ยแรงมากขึ้นมาแล้ว อัตโนมัติเลย แล้วถ้าเกิดเรากด step ที่2เนี่ย ยิ่งแรงขึ้นอย่างชัดเจนแล้วก็ อะไรก็เอาไม่อยู่เลย นะ กระจุยกระจาย <laughs> ก็ความแรงในการเป่าเนี่ยโอเคแต่ต้องรู้จังหวะเขานิดนึงอะว่า เปิดมาแล้วรอสักประมาณ5วินาทีไม่ถึง5ประมาณเดี๋ยวนะผมจับเวลาให้ โอ้ยประมาณ 2-3 วินาทีเอง2วินาทีก็ แรงแล้วครับมอเตอร์เขาจะ มี step ในการทำงานนิดนึงแล้วกันไม่ใช่เปิดขึ้นมาแล้ว เต็มพลัง 100% เลยก็จะมีช่วง ช่วงสตาร์ทนิดหนึ่งนะก็ดีนะอย่างนี้ถือว่า เป็น มอเตอร์ที่ ปลอดภัยดีเป็นวงจร มอเตอร์ที่ ถูกต้องนะก็ควรจะเป็นอย่างนี้แหละ อ่ะทีนี้ เวลา ใช้งานแล้วก็เก็บรักษาตัวนี้ก็เอาไปล้างไปอะไรเนาะใช้ได้ปกติเวลาไม่ได้ใช้ดูดตัวนี้ก็ปิดเอาไว้แบบนี้ ดูน้ำหนักจริงๆเขาเลยดีกว่าว่าหนักเท่าไหร่แต่ว่าไม่ได้หนักอะไรมากนะ325 กรัมตามสเปคเข้ามา323ก็ตามนั้นแสดงว่าไม่ได้รวม accessory พวกนี้ไม่ได้รวม พวกนี้นับแต่ ตัวจริงๆเลยสเปคเขาเนี่ย323ตั้งจริงได้325หลังจากเปิดมาได้ลองใช้แล้วก็ต้องยอมรับว่ามันใช้งานได้สมบูรณ์ตามที่ต้องการ battery เนี่ยใช้เวลาชาร์จประมาณ 3-4 ชั่วโมงตามนั้นแสดงว่าน่าจะใส่ 18650 มา 3 ก้อน 2,000 มิลลิแอมป์นะได้ 12 โวลต์ตามสเปคเลยยังไม่ได้เปิดดูนะแต่ว่า test จากการ ชาร์จไฟเข้าแล้วก็จับกระแสชาร์จเข้าไปเนี่ยเวลาชาร์จประมาณ 3-4 ชั่วโมงชาร์จเต็มแล้วใช้ได้ประมาณ 20 นาทีขึ้นอยู่กับการใช้งานของเรานะเรา ใช้บ่อยไม่บ่อยแล้วก็ที่ เขาไม่ได้บอกเลยก็คือเครื่องเนี่ยมันมี2ระดับ2 level คือ High กับ Low กดไปจังหวะแรก มันจะติดมาเบาๆก่อน แล้วก็เร่งแรงขึ้นแต่ที่ยังเป็น Low อยู่นะ แล้วก็ พอกดค้างอีกทีหนึ่ง นี่จะเป็น High High แล้วก็แรงขึ้นเรื่อยๆจังหวะที่3กดอีกทีก็จะดับไปข้อที่จะต้องบอกอย่างท่านที่คาดหวังว่าจะเสียบไปอย่างเงี้ยไม่ติดนะครับพี่น้องก็คือเป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกสิ่งที่ควรที่ใช้กับ อุปกรณ์ประเภทมอเตอร์แรงสูงมอเตอร์รอบสูงแบบนี้มีสิ่งหนึ่งที่เป็น factor ที่ต้องรู้ ก็คือเรื่องของ duty cycle คือมันไม่สามารถที่จะทำงานตลอดเวลา 24 ชั่วโมงไม่เหมือนกับมอเตอร์ pump น้ำในตู้ปลาอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็น มอเตอร์แรงดันต่ำมอเตอร์รอบต่ำมากๆมันเปิดทิ้งไว้ เป็นเดือนเลยอะไรเงี้ยเรามันไม่เคยปิดเลยมันก็ยังอยู่ได้ใช่ไหมแต่พวกนี้เป็นมอเตอร์รอบ สูงมากๆมันไม่สามารถ run ต่อเนื่องได้มันต้องมีเวลาให้มันพักเพราะฉะนั้นมันจึงมีคำว่า duty cycle เหมือนกับตู้เชื่อมไฟฟ้าหรืออะไรพวกนี้ ก็ต้องมีเชื่อม 6 พัก 4 เชื่อม 7 พัก 3 หรือว่าอันนี้ก็เหมือนกัน run 5 พัก 5 run 6 พัก 4 อะไรเงี้ยมันจะต้องมีคำว่า duty cycle เข้ามาเกี่ยวข้องแต่ในสเปคไม่ระบุไว้อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วเพราะคู่มือเนี่ยก็ให้รายละเอียดมา น้อยมากเลย ก็คือดูคู่มือแล้วใช้งานได้ไม่ครบถ้วนนะ ต้องดูรีวิวอ่ะท่านต้องดูรีวิวแล้วท่านจะตัดสินใจได้ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อนะครับ700กว่าบาทในไทยเนี่ยผมว่าแพงไปหน่อยนะ ถ้าได้สัก 580 590 เหมือนตอนที่ผมซื้อเนี่ย ถือว่าพอได้หรือประมาณ 600 อะไรเงี้ย600 ต้นๆ 620เนี่ยยังพอไหว ก็แล้วแต่ท่านจะพิจารณาเองแล้วกันอันนี้ในทัศนะของผมนะ แต่ผมก็ซื้อมาละแล้วผมก็ใช้มันได้จริงๆจังๆแหละตรงตามความต้องการทุกอย่าง ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ